สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Green พบกับผมเช่นเคย พี่เอ กิติพันธ์นาคมงคลนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนี่เอง ต้องบอกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนี้นะครับ และวันนี้ครับเราจะได้ทราบเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรแห่งนี้ถึง สาม ช่วงรายการเลยนะครับ กับช่วงแรกครับ ช่วงเช็คอินครับ เรามาดูกันว่าทำไมต้องมีการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะมาถึงช่วงซูมอินนะครับ เราจะไปพูดคุยกับคุณอดุลวิเชียรชัยนะครับ ซึ่งเป็นประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่แห่งนี้แล้วล่ะครับ เอาละครับ วันนี้เขาจะถ่ายทอดความรู้ให้กับคุณผู้ชม และผมได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรกันบ้าง ต้องรอติดตามชมนะครับ ส่วนช่วงสุดท้ายของรายการครับ ช่วง Go Green ครับ เราติดตามไปดูยุวเกษตรครับ เยาวชนตัวน้อยๆนะครับ ซึ่งอนาคตเขาจะกลายเป็น Young Smart Farmer เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ เอาละครับ ไม่รอช้าแล้วละครับ เราตามไปดูกับช่วงแรกของรายการเลยนะครับ ช่วงเช็คอิน
เมื่อพี่เอผู้ดำเนินรายการ Smart Green ได้มาถึงตามเวลานัดหมาย คุณอดุลวิเชียรชัย ประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ประจำจังหวัดปทุมธานี ได้ออกมาต้อนรับอย่างเป็นกันเอง และเล่าให้ฟังว่า เดิมพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ทั้งหมดนี้ เป็นผืนนาของครอบครัว ปัจจุบันคุณอดุลได้ออกแบบปรับพื้นที่ด้วยตนเอง ให้เป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้ประจำจังหวัด และคุณอดุลยังเปิดโอกาสให้พี่เอได้ซักถามข้อสงสัยใคร่รู้ในเรื่องต่างๆอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมได้ยืนอยู่กับคุณอดุลวิเชียรชัยนะครับ ซึ่งเป็นประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดปทุมธานีเลยนะครับ และเขาก็เป็น Young Smart Farmer อีกด้วย เป็นรุ่นที่สี่เนาะ
ใช่ครับรุ่นสี่ครับ
ก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นรุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่ครับ
อ่าแต่บอกว่า ตอนแรกเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องของเกษตรเลย
ใช่ พื้นฐานของเราเนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์เลย แต่การที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยเรามีพื้นฐานจากการที่เรามีพ่อแม่เนี่ยเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราก็เลยสามารถที่จะกลับมาในเรื่องของการเกษตรได้ แต่ช่วงแรกเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเราเนี่ยตั้งใจเรียน
อืม
เรียนให้จบสูงๆ ก็มุ่งหน้าสู่เมืองหลวงไปเป็นวิศวกร
ครับ อืม
ทำงานอยู่ได้ เก้า ปี
โอ้
แต่ช่วง เก้า ปีเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงที่เราต้องกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
กลับมาพัฒนาอาชีพเกษตรกรของพ่อของแม่เนี่ย กลับมาพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมให้มันดีขึ้น
คือณตอนนั้นเนี่ยก็มีการสะสมความรู้ในเรื่องของเกษตรกรมาเป็นระยะระยะถูกไหมครับ
ใช่ ช่วงระยะปีที่หนึ่งถึงปีที่เก้าที่เราทำงานเนี่ยเราเริ่มศึกษาในเรื่องของภาคการเกษตรแล้ว
ครับ
เราเริ่มศึกษาในเรื่องของการทำนา การทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย เริ่มต้นเลยก็คือลาออกจากการเป็นวิศวกรนะครับ มาทำเกษตร แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร ก็เลยมาศึกษาในเรื่องของการทำเห็ด เขาบอกว่าเห็ดเนี่ยเจริญเติบโตได้ทุกๆสี่ชั่วโมง เขาว่าดอกอะไรที่มันโตทันดอกเบี้ย ก็เป็นดอกเห็ดนี่แหละที่สามารถโตทันดอกเบี้ย
อืม
ก็เลยทำเห็ดขึ้นมาซื้อก้อนเชื้อเข้ามา แล้วก็มาเปิดดอกขายดอกเห็ดให้กับตลาดไทย แล้วก็ตั้งชื่อว่าอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ด เลยตัดสินใจตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่การเป็น Young Smart Farmer ของสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี
อืม
สมัครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ได้พัฒนาต่อยอดตัวเองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีการประชุม
ครับ
แล้วก็มีการประมวลภาพต่างๆ มีการวิเคราะห์ว่าจะให้ Young Smart Farmer ท่านใดจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดปทุมธานีขึ้นมา ซึ่งจังหวัดปทุมธานีจะมีแห่งเดียวเท่านั้นที่จะได้จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะ
อืม
เราก็เป็นหนึ่งตัวเลือก เพราะว่าช่วงนั้นที่ผมตั้งอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดเนี่ย ผมมีศูนย์เรียนรู้สามัญชีพชุมชนตำบลคลองหกเนี่ยเคียงข้างอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็สามารถที่จะถ่ายองค์ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร ให้กับเด็กๆ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว และมาบวกกับการที่จะได้จัดตั้งเป็นศูนย์บ่มเพาะเนี่ยครับ เขาก็เลยตัดสินใจแล้วก็ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าให้อดุลเนี่ยแหละที่จะจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดปทุมธานีเกิดขึ้นมา
อืม
เลยมีการเปิดศูนย์บ่มเพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นมาครับ
มาถึงที่นี่ทั้งทีครับวันนี้ครับผมจะให้พี่อดุลเนี่ยพาผมไปต่อยอดความรู้ในสิ่งที่มีในแบบฉบับของคนจนอย่างที่พี่อดุลบอกตั้งแต่แรกนะครั่บเริ่มแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำเลยได้ไหมครับวันนี้
ใช ได้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งแต่การผลิตก้อนเชื้อเห็ดเลย
โอเคครับ ครับ
จนไปถึงการเก็บดอกเห็ด และนำดอกเห็ดมาแปรรูปเป็นอะไร หลังจากนั้นสามารถที่จะส่งไปสู่ตลาดได้อย่างไร ตรงนี้ยัง Smart Farmer จังหวัดปทุมธานีมีให้ ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับต้องรอติดตามชมนะครับว่าพี่อดุลจะถ่ายทอดองค์ความรู้ และจะสอนผมและคุณผู้ชมในการผลิตแปรรูป แล้วก็รวมถึง
การตลาดด้วย
การตลาดอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันเลยครับในช่วง Zoom In ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับในช่วง Zoom In ครับผมได้ยินอยู่กับพี่อดุลแล้วนะครับ ที่บอกไปว่าจะมา สอนผมในเรื่องของเห็ด
ใช่ เราจะมาผลิตก้อนเชื้อเห็ดแบบมืออาชีพกัน
อ่า แบบมืออาชีพด้วยนะ
ใช่
คือเด็กก็ทำได้ใครๆก็ทำได้
เด็กก็ทำได้ ใช่
คือไม่ยากใช่ไหมพี่
คนแก่ก็ทำได้
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่เอก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ยากเลย
ครับ ผลิตเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มีขั้นตอนการทำต้องเตรียมอะไรบ้างพี่
ณ ตอนนี้คือผมเตรียมในเรื่องของส่วนผสมระหว่างขี้เลื่อยไม้ยางพารารำละเอียดกระถินป่นข้าวโพดป่นยิบซ้ำภูมิไม้ดีเกลือกากน้ำตาลผสมมาเรียบร้อยแล้ว
คือที่พูดมาทุกอย่างอยู่ในนี้แล้ว
แต่ ทำมาให้เรียบร้อยแล้วผสมให้เรียบร้อยแล้วแต่ขบวนการต่อไปคือเราจะต้องนำส่วนผสมนี้เข้ามาในเครื่องอัดก้อนเชื้อเห็ดขนาดสี่หัว
ครับอืม ครับ อืม
ต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่ขบวนการอัดก้อนเชื้อแล้วนะครับก็คือขบวนการที่เราจะต้องผลิตเนี่ยผลิตแล้วเราก็ถึงจะนำไปเรื่องของการแปรรูป แต่เริ่มแรกจะต้องผลิตให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องจักรนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอเนี่ยจะต้องนำขี้เลื่อยเนี่ยใส่ในกระบะให้ผม
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมก็จะอธิบายว่าการทำงานเขาจะเป็นยังไง
อ่า
อ่าเริ่มใส่ได้เลยครับ
คือใส่เลยนะ
ครับกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเขาจะใช้ การอัดก้อนเชื้อเนี่ย หมุนเป็นวงกลม หน้าที่ของเรานะครับเราก็จะต้องทำการพับถุงเล็กน้อยนะครับสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้นไอ้ก้อนเชื้อที่อัดเรียบร้อยแล้วก็นำมาวางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือเขาทำงานทุกๆห้าวินาที
ครับ
นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขบวนการอัดก้อนเชื้อแล้ว
อืม กระบวนการต่อไปที่พี่อรุณจะสอนก็คือ
เราจะต้องมาทำการปั้นก้อนนะครับปั้นให้ก้อนสวยนะครับแล้วก็ใส่จุกใส่ฝานะครับเพื่อที่เราจะเข้าสู่ขบวนการนึ่งก้อนเชื้ออีกทีหนึ่ง
ครับ อืม อืม
หลังจากนึ่งก้อนเชื้อก็จะไปทำการหยอดเชื้อนะครับหลังจากหยอดเชื้อก็จะต้องบ่มเชื้อไว้ให้เดินเต็ม สามสิบถึงสามสิบห้า วัน
อ๋อ
ถึงจะไปเปิดดอกแล้วก็เก็บดอกเห็ดมา
อืม
เริ่มต้นนะครับเมื่อเราได้ ก้อนเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการปั้นนะครับ ใช้มือข้างที่ถนัดที่สุดนะครับ ในการปั้นในการปั้นนะครับ
ครับ
มือข้างซ้ายนะครับขยุ่มขยุ่มถุงปากถุงไว้นะครับ พอประมาณให้มีอากาศออกได้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วใช้มือข้างที่ถนัดนะครับในการบีบ บีบรอบนะครับ มือข้างหนึ่งก็กดไปด้วยกดลงแล้วก็บีบกดลงแล้วก็บีบนะครับหมุนไปเรื่อยๆตอนนี้พอเราบีบไปเรื่อยนะครับพอปล่อยมือออกมานะครับลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนทรงภูเขาแหลมๆนะครับอ่าได้กึ่งกลางพอดี
อ๋อ พอได้ไหม อ่า
ทำไมจะต้องได้กึ่งกลางเพราะว่าเราจะต้องหยอด คอขวดลงไป
อ๋อ
ใส่คอขวดลงไป อ่าใส่ไปนะครับถุงด้านข้างเนี่ยเขาจะย่น เราจะต้องใช้มือข้างหนึ่งนะครับดึงถุงขึ้นมาอีกข้างหนึ่งก็กดไว้ดึงเพื่อให้ถุงเนี่ยมันตึงพอดึงถุงตึงแล้วก็ให้
อืม
ให้เอียงมาด้านข้าง
ครับ
แล้วก็กดไว้มืออีกข้างหนึ่งก็กดไว้ไม่ให้ถุงมันคลายตัว
อ่า
ดึงแล้วก็หมุน ดึงลงแล้วก็หมุนดึงแล้วก็หมุนถุงเขาก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราดึงเรียบร้อยแล้วนะครับมือข้างหนึ่งก็ต้องจับไว้ไม่ให้ถุงเนี่ยเขาคลายตัวนะครับ
อ๋อ ครับ
จะมีขี้เลื่อยส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเลยออกมานะครับให้เราเนี่ยทำการตบตูดเอาขี้เลื่อยออก
อ๋อ
ก็จะเหลือพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนี้เราจะไว้ทำการหยอดเชื้อ
อ๋อ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝานะครับฝานี้เขาจะเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนจุกประหยัดจุกประหยัดก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้มีสำลีในการอุด
ครับ อืม
เพื่อที่เวลาเราหยอดเชื้อไว้แล้วสำลีเนี่ยก็จะไปกดแนบเชื้อแล้วก็จะทำให้เชื้อเนี่ยเดินได้ดีปิดไว้นะครับอันนี้เมื่อเราทำการปั้นก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ขบวนการต่อไปก็คือเดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งนะครับเราไปหยอดเชื้อแล้วก็
อ่า
ทำการบ่ม
ครับ
สามสิบห้าวันแล้วก็ทำการเปิดดอกนะครับ
สามสิบห้าวัน คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ผลิตอ่าก้อนเห็ดเมื่อสักพักเนี้ยนะ
ใช่
อ่าหลังจากนั้นก็คือเราต้องย้ายมาที่โรงเรือนนี้
ครับ
เพื่อ
เมื่อเราทำการปั้นก้อนเรียบร้อยแล้วไปทำการนึ่งเรียบร้อยแล้วแล้วหยอดเชื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ก็จะต้องนำก้อนเชื้อที่มีเชื้อเห็ดที่หยอดเรียบร้อยแล้วมาทำการบ่มไว้ในโรงเรือนเป็นระยะเวลา
ครับ
สามสิบถึงสามสิบห้า วัน
อ๋อ
ณตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยครบ สามสิบห้า วันไปแล้ว แล้วผมก็ทำการเปิดดอกไปได้
ครับ
สาม วันแล้ว วันที่สี่ก็จะเห็นดอกเห็ดเนี่ยเริ่มออกมาปะปลายปะปลายแล้ว
อืม คำว่าเปิดดอกนี่คืออะไรครับพี่
เปิดดอกเนี่ยหมายถึง การที่เรานำฝา จุกประหยัดแล้วก็ฝาที่เราปิดกันไว้อะเมื่อสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
แล้วเราบ่มเชื้อไว้ครบ สามสิบห้า วันแล้วเราก็เปิดฝาออก
โอ
และใน้นั้นมันก็จะมีเป็นเชื้อเม็ดข้าวฟ่างเล็กน้อยๆเราก็ใช้ปลายช้อนเนี่ยขูดทำความสะอาดออกให้หมดให้มันเหลือแค่หน้าขี้เลื่อย
ครับ อืม
รดน้ำอีกประมาณ สามถึงสี่ วันดอกเขาก็จะเริ่มผุดออกมานี่ดอกเขาจะเริ่มผุดออกมาให้เห็นอ่าดอกเล็กๆเห็นไหมครับ
อ๋อครับ
เมื่อผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงเขาจะกลายเป็นเหรียญสลึงผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงเป็นเหรียญห้าเป็นเหรียญสิบเป็นฝาปลากระป๋องและก็เป็นฝาเงาะกระป๋องในที่สุด
อืม อู้ โอ
เพ้ราะฉะนั้นทุกช่วงเวลาเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องควรเก็บดอกเห็ดประมาณไหนอย่างเช่นดอกอันนี้
ครับ
อันนี้จะได้อยู่ใกล้จะถึงฝา ปลากระป๋องแล้ว
ครับ
พอขนาดใหญ่กว่านี้อีกเล็กน้อยได้ฝาปลากระป๋องเราก็จะทำการเก็บดอก
ครับ
เดี๋ยวเราเก็บดอกไปเสร็จแล้วก็ทำการแพ็คส่วนหนึ่งไว้สำหรับจำหน่ายให้กับแม่ค้า อีกส่วนหนึ่งเมื่อดอกที่มันใหญ่ไปฝาปลากระป๋องเป็นฝางอกระป๋อง เราจะนำดอกเห็ดพวกนั้นไปทำการแปรรูป เพิ่มมูลค่าทางสินค้าให้มันสูงสุดไปเลย
อืม แล้วเห็ดต้องขนาดเท่าไหร่ครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นเห็ดที่เออดีและมีคุณภาพตาม
เห็ดที่ดีที่มีคุณภาพ
ที่ต้องการ
ดอกอร่อยที่สุดกรอบหอมหวานก็คือดอกที่มีขนาดเท่ากับฝาปลากระป๋องอ่าอันนี้ก็คือขนาดที่ได้ไซส์แล้วก็พร้อมที่จะจำหน่ายได้ ขนาดจะอยู่ที่ฝาปลากระป๋อง แต่ถ้าใหญ่ไปประมาณฝางอกระป๋องแล้วไม่ได้แล้วจะต้องเอาไปแปรรูป
อืม ครับ
อันนี้
อ๋ อ
ดอกจะเด้งเนื้อจะนิ่มนะครับ แล้วก็กินกรอบหอมอร่อยนะครับ
พอเห็ดที่ได้เนี่ย ส่วนหนึ่งพี่เอาไปขายสดเนาะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปแปรรูป
ใช่ครับ แปรรูปใช่
วันนี้พี่จะแปรรูปเป็นอะไรดีครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นพิซซ่าหน้าเห็ดกัน
พิซซ่าหน้าเห็ด แต่ว่าเราต้อง move จากตรงนี้ไปสู่ที่ทำพิซซ่า
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปเพาะเห็ดแล้วก็เก็บเห็ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมได้มายืนอยู่กับพี่พานะครับ แล้วก็พี่อดุลนะครับสองคนนี้ก็คือพี่พานี่เป็นเป็นผู้ช่วยของพี่อดุลอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
อ่า
มือมือขวา
มือขวาเลย <laughs> โอเคครับ
มือขวา
ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การแปรรูป
ทำ ใช่อ่ะ
ใช่ เรา
จากเห็ดตรงนี้
ไปเก็บดอกเห็ดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเรียนการเพาะเห็ดมาเรียบร้อยแล้วมีความรู้เต็มเปี่ยม
ครับ อืม ครับผม
ต่อไปก็จะเข้าสู่ขบวนการกลางน้ำ กลางน้ำนี่ก็คือขบวนการแปรรูปแล้ว
อ๋อ
เราจะนำดอกเห็ดมาแปรรูปมาเพิ่มมูลค่าทางสินค้าอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็อัพราคาให้มันสูงปี๊ดไปเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็ดปกตินี่ก็คือสามารถ สร้างรายได้ได้แล้วเออ
สร้างรายได้แล้วสามารถขายดอกได้โลละเจ็ดสิบบาทโลละร้อยโลละร้อยห้าสิบสามารถที่จะจำหน่ายได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่เราสามารถที่จะเพิ่มจากโลละหนึ่งร้อยเป็นโลละ หนึ่งพัน บาทได้
โอ้โห
ก็การที่เราจะต้องมาแปรรูปวันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าสินค้าก็คือการทำพิซซ่า
ครับ
พิซซ่าหน้าเห็ด
หน้าเห็ดกัน
พิซซ่าหน้าเห็ดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์สามร้อยกรัม แป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัม
แป้งเค้กหนึ่งร้อย
นะครับ ในการ ผสมและให้เกิดมาเป็นแป้งพิซซ่า ตอนนี้ทำการโดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่เราจะทำการรีดแป้งแต่
รีดแป้ง
อืม
ก่อนที่จะรีดเราก็จะต้องทำการนวดแป้งก่อน
ทดสอบ
ครับ
ไม่ต้องห่วงช่วงเย็นได้กินพิซซ่าหน้าเห็ดแน่นอน และจะได้รู้ว่าพิซซ่าแป้งนุ่มเนี่ยมันนุ่มแบบไหน
อันนี้นวดไปสักสักเท่าไหร่ครับ
ช่วยประมาณถึงห้าถึงสิบนาทีอ่าเราจะมาทำการรีดแป้งนะคะอ่าเนี่ยพี่เอาไว้หนึ่งก้อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะดูกันนะ เราต้องใช้แป้งโรยเพราะว่าไม่ให้
มันติด
ตัวใช่แป้งมันติดเวลาเราไปอบมันจะติดปาก
อืม โอ้โหนุ่มมากครับ สัมผัส อยากกินแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆอ่าจับ
อ่าโอเค
นี่ได้ อ่าทำการรีดเราต้องรีดให้มันเป็นวงกลมนะคะหรือถ้าจะเป็นวงรีก็ได้ สามารถออกได้แบบ สองข้างเนี้ย หลังจากที่เรารีดแล้วเจาะรูแล้วเราก็ใส่เตาเตาอบที่เราวอร์มเตาไว้แล้วประมาณสิบนาทีนะคะ
ครับ
เราจะอบประมาณสิบนาที
ความร้อนประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อยองศาค่ะ
สองร้อยองศาสิบนาที
อบประมาณสิบนาทีใช่ค่ะ
โอเค แต่ตอนนี้อบเป็นยังไงบ้างครับอันนี้
อันนี้น่าจะได้ได้แล้วใช่
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ร้อนร้อน
ร้อนอยู่เลยครับ มาครับ
ใช่
จริงๆแล้วก็คือต้องคะคะกันไป
ใช่
หลังจากที่เราแต่งหน้ากันที่เรียบร้อย่แล้ว
ใช
ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือ
การอบ
ก็คือการอบนั่นเอง่นะครับ
ใช ค่ะอบอบ
เอาไปอบประมาณสักเอ่อ
สิบถึงสิบห้านาท
สิบถึงสิบห้านาที
ี
อ่ะ อันนี้ได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วค่ะเพราะชีสเรายืดแล้วเปิดเลย
เปิดแล้วนะ หลังจากที่เสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อ
ใช่เราจะมาทำการตัด
อืม
ใช่
ผมจับให้ โอเคครับ ดูครับ หลังจากที่ตัดออกมาแล้ว โอ้ ไม่มียืดเลย
ชีสมันไม่ตรง
ใช่มันไม่ล็อกมันไม่ล็อก
ข้างล่างไงใช
โอ่
ไม่
ชีส
้นี
เป็นไรเห็นแล้ว
ได้ไง่ได้ น่าฟินมาก
อืม เปรี้ยว เปรี้ยวต่อ
เปรี้ยวซอส
อร่อย
<laughs> ใช่ซอสนี่จะออกเปรี้ยวหน่อย
แต่ เนื้อ เนื้อแป้งอะฮะ จะนุ่ม ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกไว้ถ้าไม่แข็งนะฮะ
ใช่นุ่ม
เมื่อกี้ระหว่างที่พี่อดุลไปธุระข้างนอกเนาะ พี่พาก็
ใช่แล้วก็มาทำพิซซ่า
ทำพิซซ่า แล้วก็ได้รับประทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารสชาตินี่อร่อยสมคำล่ำลืออย่างที่พี่อดุลบอกเลยจริงๆ
ใช่แป้งแป้งนุ่มมากไหมคะ
อืม นุ่มจริงๆครับ
อืมนุ่มนุ่มละลายในปากไหมคะ
ครับ ละลาย เอาละวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่อดุลนะครับ พี่พาเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มามอบความรู้ให้กับรายการของเรานะครับ
ได้เลยครับ
เอาละครับช่วงนี้เผลอแป๊บเดียวมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ ช่วงโกกีนครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูคุณอดุลเขาให้ความรู้กับเด็กๆที่โรงเรียนวัดมูลเหล็กครับ ซึ่งน้องๆเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้นะครับ น้องๆเนี่ยเป็นยุวเกษตรนะครับ ที่จะเป็นผู้นำทางด้านการเกษตรในอนาคต เรียกได้ว่าจะเป็น Young Smart Farmer เลยล่ะครับ ไปติดตามกันเลยในช่วง Go Green
Go Green.
ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่แห่งนี้ มีพื้นที่ติดกับโรงเรียนวัดมูลเหล็ก และคุณอดุลยังเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ด้วยค่ะ จึงเปิดพื้นที่ของตนเองให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเพาะเห็ด และการดูแลเห็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดมูลเหล็กค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนการเปิดดอกเห็ดกัน เดี๋ยวเราจะมา เก็บดอกเห็ด ดอกเห็ดที่ได้คุณภาพก็จะเป็นดอกเห็ดที่มีขนาดตั้งแต่ฝาปลากระป๋องเป็นต้นไป นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตั้งแต่ฝาปลากระป๋องไปจนถึงฝางอกระป๋องเลย อันไหนที่มันเล็กกว่าก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงเราก็ค่อยมาเก็บกันอีกทีนึง เก็บเสร็จแล้วเราก็ไปทำการแพ็ค ตัดตูดก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็แพ็คไว้ถุงละหนึ่งกิโล แล้วก็ทำซีลสุญญากาศให้เรียบร้อย ซีลสุญญากาศกับน้ำให้เรียบร้อยรัดถุงไว้ แล้วเราก็จะไปพร้อมที่จะทำการจำหน่ายสู่ตลาดภายนอกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนการเก็บดอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเริ่ม อ่า เดี๋ยวเราก็จะใช้นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะครับ ในการประคองก้าน แล้วมืออีกข้างหนึ่งก็จับไว้นะครับ โยกขึ้นโยกลงโยกซ้ายโยกขวานะครับ มันก็จะหลุดออกมา และเสร็จแล้วมันก็จะมีขี้เห็ดตีนเห็ดติดอยู่ข้างใน เราก็ใช้ปลายช้อน อ่า เอาปลายช้อนมา อันนี้ก็เอาใส่ไว้ ใช้ปลายช้อน ขูดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ให้เหลือขี้เลื่อยที่สะอาดที่สุด ไม่ต้องขูดลึกมาก เอาแค่เศษ ตีนเห็ด ขี้เห็ดที่ว่ามันคาอยู่ แล้วก็เศษขี้เลื่อยที่มันหล่นออกมา อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปไว้ต่างหาก เนี่ยใส่ไว้ในนี้ อ่า แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขบวนการเก็บดอกเห็ดแล้ว แล้วก็รดน้ำตามปกติ ไม่เกินห้าวันดอกเขาก็จะออกมาใหม่ ต่อไปก็เข้าสู่ขบวนการ แพ็คเห็ดใส่ถุงเพื่อที่จะจำหน่ายแล้วแต่เราจะต้องทำการตัดตูดให้เรียบร้อย ก็คืออันไหนที่มันมี ขี้เลื่อยเนี่ยติดอยู่แล้วก็ปาดออก เอาแค่ตื้นๆ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวช่อมันจะขาด เนี่ยประมาณเนี้ย โอเคพอละ แล้วเราก็เตรียมผึ่งไว้ เดี๋ยวก็เรียงไว้ให้เรียบร้อย อันไหนที่ดอกใหญ่ จากฝาปลากระป๋องไป ไปเป็นฝางอกระป๋องอ่ะ ประมาณฝางอกระป๋องเราก็แยกไว้ เดี๋ยวไว้แปรรูป แต่ส่วนอันไหนที่ตั้งแต่ฝางอกระป๋องประมาณเนี้ย เราก็ เอ้ย ฝาปลากระป๋อง เอาไปแพ็คขาย เมื่อเราตัดตูดเรียบร้อยนะครับ ขบวนการต่อไปก็คือการแพ็คดอกเห็ดนะครับ เราก็จะนำตูดนะครับ ใส่เข้าไปก่อนในการแพ็ค แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ เราจะเรียงอยู่ประมาณแถวละสองชั้นให้พอดีพอดี เราก็ซ้อนไปเรื่อยๆ จนว่าได้ประมาณหนึ่งโลนะครับ แล้วก็ ทำการชั่งนะครับ แล้วก็ทำการซีลสูญญากาศกับน้ำ อันนี้เราเตรียม โอ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ในนั้นก็มีน้ำก็จะซีลสูญญากาศกับน้ำ ไล่ค่อยๆกดไป อากาศเขาก็จะค่อยรีดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ามาจนสุดแล้วก็รัดปากถุงให้เรียบร้อย แล้วเราก็หมุน อ่าเมื่อเราซีลสูญญากาศเรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านระบบน้ำ ดอกเห็ดเขาก็จะได้รับการทนุถนอมอย่างดี ไม่ช้ำ และที่สำคัญคือเมื่อเป็นสูญญากาศแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการยืดอายุของดอกเห็ดได้นานด้วยนะครับ นี่เราก็รัดหนังยางตามปกติ ถ้าไปวางขายตามห้างไม่มีใครรู้นะนึกว่าเราใช้เครื่องซีลเครื่องดูดสูญญากาศ ผมมีเป้าหมายที่จะวางรากฐานของเด็กนักเรียนนะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมสามนะครับ ซึ่งโรงเรียนวัดมูเหล็กนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ จะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขามีพื้นฐานตั้งแต่ต้นที่สมบูรณ์นะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการให้กับพ่อกับแม่เขาได้นะครับ ผมเลยจำเป็นจะต้องวางขบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ไปสู่ในเรื่องของการเพาะเห็ดเก็บดอกเห็ดออกมาแล้วนะครับ จะขายอย่างไรนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขบวนการแปรรูปอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ทางศูนย์บ่มเพาะของเรานะครับ ก็มีให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับ สาม ช่วงในรายการที่นำเสนอในวันนี้ครับต้องบอกว่าได้เห็นเรื่องราวหลากหลายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเกษตรนะครับการทำการเกษตรนะครับการเป็นเกษตรกรที่ดีรวมถึงการทำการเกษตรแบบผสมผสานด้วยแหละครับซึ่งคุณอดุลวิเชียรชัยนะครับเขาก็เป็น Young Smart Farmer นะครับผู้มีสำนึกรักบ้านเกิดครับพลิกฟื้นผืนนาของครอบครัวนั้น กลับมาเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน แล้วก็ยังมีความสามารถในการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่เกิดขึ้น เพื่อปั้นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับให้เป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ให้เป็นเกษตรกรอัจฉริยะในอนาคตอีกด้วยแหละครับ ทางรายการต้องขอชื่นชมมาณโอกาสนี้นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับหากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะกับทางรายการนะครับ สามารถส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรมาร่วมพูดคุยกันได้ครับ ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ รวมถึงช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับ ทาง Facebook Fanpage STOU Channel และก็ YouTube Fanpage STOU Channel รวมถึงจานรับสัญญาณดาวเทียมนะครับของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยแหละครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ